ทำอะไรก็
บ่ ว่าปลาขอปลาเค็งท่านนี่นะลายอยู่บ่
แล้วปลาเค็งก็หลายแถวเนี่ย
ประกอบปลาเค็ง ปลาคอก็มี
อ๋อ
ยามมันลงไปได้
หลายปลาดุกปลาคอหลายเบิดนะ
ปลาคอน่ะก็หลายอยู่เราอ่ะ
อ๋อ เออปลาขอกะลาย
ปลาดุกนี่สิบ่ได้ปลาดุกปลาคอ
เออ
ปลาดุกก็หลาย
นี่สิหลายอยู่อืม
ปลาซิว
ปลาขอกะลาย
โอ้ยยามปลานี่หลายขนาดได้แค่นี้นะ
เออ
มันมาที่ไหน
และอันอันพ่อใหญ่นี่มักปลาหยัง
สักลูกปลาเค็งหน่อยป้าหลายๆ
มัน
โทษก็มัก
ได้ทางนั้น
มีห้วยมันขึ้นมาว่ามีหนอง
ปลาเค็งแล้วมันหลายนะ
มัน
<laughs> ปลา
เออ
มีน้องใกล้เด้
ปลาเค็งละลายมักเลย
เออมักแล้วปลาเค็งเนาะ
โอ้โหย
ก้อยก็แซ่บเฮ็ดอะไรก็แซ่บแต่ปลาเค็งฮะ
เออ
เค็งนะ
บ่ มักแห้งปลาเค็งนี่ปิ้งก็แซ่บแล้วเนาะ
เออปิ้งก็แซ่บเฮ็ดอะไรก็แซ่บ
เวลาเขาปิ้ง อ่าปิ้ง
เฮ็ดอะไรก็แซ่บนะปลาเค็งนี่
กินกับตำหมักถั่วเนาะแซ่บเนาะ
เออ
อืม
อืม ปลาเค็ง โอ้บ่
น้องจะบ่ได้ขังนะนะ
อืม
ป้าปล่อยสิบ่ไปบ่
อืม
อืม
ยังล่นอยู่เศร้านี่น้ำล่นอยู่
อ่าคนผู้
โอ้ยรุ่นเลยจะไปแล้ว
ไอ้น้องคน
ใครจะมันยังบ่
โอ้งามมาเลยได้นาเจ้านี่ได้
โอ้ยไปได้เนี่ยก็ขักปัญญาเลยนะ
เออ คักกะเลยซะได้นาเจ้านี่สุดยอดอะไรผู้ อืมอันนี้เขาจะเอิ้นว่า คันบ่ใหญ่บ่ยาวแล้วบ่สามารถอัน
เออ
มาอยู่ได้ได้นี่นะเออ
แม่
อ่ามีนาตีนบ้านเด้เออ
อัน อันคำมันนั่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเว้าได้ก็ได้
ลูกเนี่ย ลูกเนี่ยฐานร้านอันมาตินบ้านพันว่า
ได้เมียซ้ำได้หน้าตีนบ้านหั่นตู้
อ่า
ซ้ำได้งัวชิดแม่พอแล้วอืม
โอ้
เอ้า ลูกสาวเดียวพันว่า มาก็หน้าตีนบ้านเนาะเฮ็ดอะไรมันก็ได้เบิดอืม
อ้าว
เศรษฐีก็ฮะ
บ่ อะไรเอ้ยสั่น
น่ะ
อันประตูแล้วว่ามักปลาเค็งหลาย
เออ
เออ บัดเอ้ยเด้คันสมมุติว่าให้เลือกกินปลานี่สิกินปลาหยังปลาเค็งปลาดุกปลาขอเอา
กินปลาคอพอแล้วก็
โอ้โห
แล้วเอาอีกแล้วบาทนี่
ปลาคอนี่มีแต่ผมมักเนาะปลา
ปลาคอ
เออ
คอนี่เนาะ
แล้วก็มักแล้วก็พอ
กินปลาคอพอแล้ว
บ่เอ้ยปลาคอนี่สิกินโตสัมโปมือสัมโปตีนหรือว่าสัมแขน
มันแซ่บ โอ้ยกินตัวใหญ่ได้บ่กินได้ตัวน้อย
บ่โตโตสัมแขนสัมโปมือนี่อันโตสัมอัน
โตสำแกนพอแล้ว
แมน
เอาจากสัมแขน
ตัวน้อยแม่
มันจะคักเนาะเอ้ยเนาะ
โอ
เออ้บ่เอาได้ตัวน้อยบ่อยากเลย
เป็นนั้นบ่แซ่บบ่รู้ว่าแนวใด
มันบ่แซ่บตัวน้อยฮะ
เอ
บ่มีเนื้อ
อยากกินแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อบ่แซ่บเนาะเอ้ยเนาะเออ
พูดไปเด้อมันบ่มีตัวใหญ่แล้ววะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
โอ้มีได้สำแกนนี่
เออ
โอ้ยบ่มีดอกสับแขนน่ะ
อืม
โอ้ยมี
น้องก็น้องน้อยๆไปเบิ่ง
อ่า
น้อยน้อยซื่อ
ดูน้องข่อยทำทะเลพอ
เออน้อย
น้อยเห็นมีได้ตัวใหญ่บ่น้อยล่ะได้เจ้าอย่า
แม่น
ไปเบิ่งน้องข่อยทำทะเลพอมันก็ยังบ่มีตัวใหญ่ก็ได้
ประมาทได้หน่อยนะ น้องเจ้าซ้ำทะเล
โอ้
อืม
แต่บ่ใหญ่คือน้องก้อยน้อยเห็นอะไรซะ
ซ้ำซ้ำบ่มือเราอะปลาขอเนี่ยน้องเราฮะ
เออมันเนี่ยมันใหญ่มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ปลาน่ะ
นี่
อืม
น้องใหญ่ซื่อๆถ้าน้องก้อย
อืม
อ่า
น้อยซื่อๆได้มีคุณค่า
เออปลาเค็งก็มีแต่แม่บักใหญ่
เออ
เออ
เราสัมภามือพอมือเราอะปลาเค็งอะ
แม่ก็ใหญ่ปลาเข่งกับปลากอก็โตใหญ่ได้อย่างนั้นน่ะ
เออ
น้องเจ้าใหญ่ซื่อๆปลาบ่ใหญ่
ไปเบิ่งซิก่อนว่ามัน
ไปเบิ่งจะก่อนเราอะ
ถ้าว่าบางใหญ่จะไปเบิ่ง
เอ้ยดี
เบิ่งก่อนบ่
โอ้
ใหญ่หน่อยมันบ่เห็น
เบิ่งก่อน
ตู้พายบ่ธรรมดาละใส่เหลี่ยมยั่ว
บ่ ได้ยินแต่เจ้าเว้าพ่อใหญ่
เออ
ผู้สาวไป
ถ้าน้องเฮาน่ะพอใหญ่ได้
แล้วเราเราสิหาวิธีการว่าเออไปฮอดแหละจังไปเบิ่งเราว่ามันน้อยมันใหญ่โอ้เราสลาดเด้อบ่ตู้นี่นะว่า
ใหญ่สำใด
ใหญ่แล้วน้องมันบ่ได้เว้าได้
ง่ายๆทุกคนเด้อ
ใหญ่สำใด
อืม อืม
น้องคอย
ยายจะนี่ปานทางขนูนพูนบนน้องก่อน
โอ
เอ้ อใครอยู่
เออ
เออ
บัดปลาบัดสิบ่ใหญ่คือน้อง
เออเออความใหญ่แล้วก็ความยาวก็สิประมาณนี้เนาะตุน
เออ
บ่พ่อใหญ่
ฮะ
ได้ยินแต่เขาว่าว่าปลาใหญ่ปลาใหญ่แต่เจ้ายังบ่เห็นยังเขาเว้าตัวบ่
เออ แล้วเพิ่นว่าย่านมันบ่ใหญ่
อ่า
น้องใหญ่มันก็ใหญ่ป่าเนาะ
อ่าอ่า
น้องน้อยก็น้อยบ่
น้องน้อยก็น้อย
หันแม่นบ่
โอ้ยน้อง
ลาวว่าน้องน้อย
อ่า
ข่อยบัด
ปลาใหญ่บ่มี
น้อยแต่
ปลาใหญ่ได้
ดอกเนาะ
น้องเราเว้าฮะ
เออน้อยแต่
ฮะ
อ่า
น้องได้ปลาเก่งกับตัวบางใหญ่บางใหญ่
ฮะ
โอ้ยบ่
โอ้แล
ปลากอกับตัว้ใหญ่
วบาทเนี่ยทุกคนนะ
เราว่าปลาเค็งนาก็จำนี่
เออปลาเก่งหน้า
อ่า
เค็งนาพันนำเนาะ
ตัวบางใหญ่
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เห็นจัก
เออ
อ่า
เทื่อ
พามือพามือ
อ่าเว้าแล้วบ่เชื่อ
อ่ะแล้วเอามาแต่เขาเจ้าขายได้เชโนเรามาปล่อยประจัง
บ่ปลากอมันก็ตัวใหญ่ปลาข่อย
ว่าเออ เออปลาธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
ก็ของข่อยตัวใหญ่โลดย่านของเจ้านี่
มันเป็นน้ำนองบ่
อืม
แม่นบ่
น้องมันสมบูรณ์บ่
ย่านของเรานี่มันบ่สมบูรณ์มันก็
เอาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
แล้วก็ใหญ่เนาะ น้องมันสมบูรณ์แม่น
โอ้โห ย
แม่นเขาเรารอบมี
น้องข่อยน้อย
เออ
มันมีขี้เป็ดขี้ไก่ไหลลงไปเนาะ
ซื้อได้บ่สมบูรณ์
ว่า
น้องข่อยแห้งไรรู้แล้วกี่โมงกี่ควายเนาะ
เออว่า
ไหลบ่
ก็ตามไรมันก็บ่สมบูรณ์เลย
มันบ่สมบูรณ์เนาะ
ไหลจะมันไหลเองแต่เจ้าไม่ได้เกลือนำมา
ว่าปลาคอเจ้าปลา
เออ
เกลือมันก็ใหญ่
หัวโปโกลี่
เออ
เขาก็ต้องเกลือทั้ง
ประกอบไปหัวมันบักใหญ่บ่โอโปก็รีบบ่มี
เออว่าโป
ไปเบิ่งก่อนนะ
คนซีบ่
โกลี่มันเป็นโปลิโอ
ไปเบิ่งก่อนนะ
เป็นโปลิโอ
คันประคอมีแต่หัวนะบุกินน้ำนะเนาะ
เออปลาคอเป็นแต่หัว
มันบ่มันนะเนาะ
มันบ่แม่นน้องหลุดจุกมันบ่หัวโปก็รีบใด
เออบ่มันบ่แซ่บ
โอ
น้อง
บ่ย่านว่า
้
ธรรมชาติ
โปก็โอ้ยน้องข่อยนี่มันบ่ได้
คัน คันรถจกนี่ยอมเนาะยอมหับเนาะ
ยอมยอมกับหลุดจุก
เออ
น้องธรรมชาติ
น้องข่อยนี่ มันเบิดประกอบประเก่งมันเบิดได้กันมีนี่
เออ
นับแต่ปลาซิวเด้อ
เอ้ย
ไปชี้ว่าใหญ่บ่
ไปซิวกับมันโอ้ยโตบางใหญ่บางใหญ่
ปลาซิวก็ใหญ่บ่เราอ่ะ
ไปนั่งไปซ่อนมาหน้าค่ะ
เออ
โอ้ยข่อยบ่อยากลงดอกก็ตกอยู่มันหนาว
เออ
น้ำเลิกบ่
อ่า
เออ
บ่เลิกปานใด
น้ำก็สิดังไฟย่างน้ำดัง
เออ เออ
บ่เบิ่ง
บ่บ่ข่อยบ่เอาได้ดังไผย่างแต่หนาวข่อยยังบ่อน
โอ้ เออดังไฟย่างเลย
ว่า
อ่ะ
ย่างได้
ผมผม
ข่อยยังนอนตุ้มป่าแล้วได้ข่อยนี่
เอ
ว่า แล้วนอนให้คักแล้วนอนเนาะ
้ย เออโดนตัวผ่านเลยเด้
ผมโตโตจิกหล่นเนาะ
สิไปดังไผย่างให้ยังดอกข่อยบ่มักได้
โดนตัวจริง แม่นบ่มักกันไม่ได้ดัง
บ่
บ่บ่
ดังพื้นดังไฟเลย
ดังไผพิงไผ
หนาว
เออมัน
ตัง
ไฟ
ยามหนาวข่อยก็
แห้งมันอันนั้นเนาะ
ก็อุ่นซะก่อน
โอ้ยข่อย
อืมอืม
ทิ้งไฟก็อุ่นซะก่อน
บ่มักอะไรมาได้
ผิวผิวก็แห้งมันบ่
แม่
เราบ่มีกระตัง
อืม
หนาวข่อยก็บ่ได้ออกแต่ผ้าข่อยแล้วได้ แต่มีผัวให้
อืม เอ
ทักทายสบายดีสบาย
นอนโอ้ยก็ได้
อ
ดีเข้ามา
เจ้าก็ให้นอนกอดเฉยแล้ว
อ้าวโอ้ยตายแล้ว
มาทักทายตู้
เออ
ตู้ตู้พาย
โอ้ยตายแล้ว
อ่า
มาจีบสาวอยู่เทียงนา
โอ
โอ
นี่แต่นอนก้อดนอ
บ่
้ยอะ
นกอด
ตู้
โอ้ยตายเลยแล้ว
นะ
ตู้ปลาขอเจ้าหันให้น้องเจ้าหันบ่ไหว้แล้วค่อยเบิ่งคักแล้วหัวโปก็รีบแล้ว
จีบสาวอยู่เทียงนากำลังติดตามเทียงนาน้อยเราเข้ามาทักทายสบายดีเด้อ
อะโกยแล้ว
อาโกย
โอ้ดี
บ่สุดท้ายอาโกยบ่อาโกยแล้วคือว่ายอมแล้วบ่
อะโกย
เนี่ยแต่ปลาเค็งกินฉวาบกินแล้วเนาะ
ปลาเก่งจวบกินเบิดปลาคอแบบนี้เลย
แต่เก่าเดี๋ยวปลาคอกิน แต่เก่าเดี๋ยวปลาคอกินปลาเค็
โอ้โอ้
บ
งเนาะ
บ่
่
บ่ปลาเค็งก็
ปลาเก่งกินเบิด
ปลาคอบักกากินบ่ปลาเค็งมันกลางหลาย
บ่ปลาเก่งกินแล้วประกอบมันบ่สมบูรณ์
ปลา ปลา
ปลาคอบ่สมบูรณ์
ที่จมกันเนี่ยยังประกอบบ่สมบูรณ์จวบกินแล้ว
อ้าว เฮ็ดอะไรก็บ่ชนะเขาแหละเฮ็ดได้บัดนี้
บ่ บ่
อะโกยเราอ่ะ
อาโกย
เออร่าง
อาเขา
บ่เอ้ย
เรา
ปลาปลาขอมันน่ะเรียบร้อยแล้วเป็นบ่ปลาขอ
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
โอ้
มันบ่สมบูรณ์เด้
ย่าน
เออ
ย่านปลาเค็งแล้วตายจนปลาคอ้
โอ
เรา
โอ้เรียบร้อยเลย
อะโกย
อืม
ไปไปสมควรนะเมื่อน่ะ
บ่โอ้เอาอีกจักหน่อยจักหน่อยนึงเออ
สมควร เรียกว่าศึกษา
โอ้บ่
ตอนนี้ใส่กันเหรอ
จักหน่อยอีกจักหน่อย
ปลาคอหั่นอัดเกลือให้อาหารมันเด้อเอาขี้งัวขี้ควายเอาห้ำยังให้มันกินน่ะเด้อปลาคอในน้องเจ้าหั่นเด้อ
อืม ตีบ่ได้มันรวมมัน วางรถ ตักกระใส่
ให้มันตุ้ยคือปลาก่อยนี่
ให้มันตุ้ยแหน่
วางไว้
บัดน้องไอ้สั่นเพราะว่าปลาเข็งแม่ครับพอมือพอมือนี่
บ่นะถ้ามันบ่เข้ามันหลาย
ฮะ
น้องมันกว้างนะมัน
เออ
มันลายแนวนะมันรถบ่ใหญ่
เออ
เออแมนแมนแมน
มันลายแนว มันลายแนวงำมัน
เออลายแนวงำ
ผมปล่อยน้องน้อยซื้อบ่มีแนวงำมัน
น้องน้อยเรากินอาหารให้กิน
เออ
โอ้ยกิน
บ่
พวกหญ้าพวกหยังกับพยายามเอาออกเนี่ยเห็นว่าแต่
มันอะไร
รักแล้วยัง
น้องแต่คันน้องคันน้องเออ
น้อง น้องมันทึบ
มันมีแนวงำมันบ่ใหญ่
เอองูเรามากินปลาจังหน่อยฮะ
อัน
แม่น
เออ
มาหน้าก่อยปลาเค็งก่อยกินแล้วปลาขอเจ้า
แม่นแม่นแม่น
เออเช็ดเลยปลาเข็งเรากิน
มัน
บ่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 ยังบ่เห็นจักเทื่อว่ามันสิใหญ่ขนาดไหน้
โอ
เอาแต่เบิ้งก็ถ้าเบิ้งก็เจ้าก็เห็นดอก
ย
เจ้าเฮ็ดเจ้าเชน
เออ
เฮิงบ่ได้
นั่นน่ะบัดยาม
เออ
ไปหาถ้าเบิ่งบ่
เกี่ยวข้าวเนาะ
เออ
เออถ้า
บ่
ยามเกี่ยวข้าวบนตอนมัน
เบิ้งถ้าเบิ้ง
ยามเกี่ยวข้าวพอ
มันนะเนาะ มาเกี่ยวข้าวรถมันมันแซ่บโคตร
เออ ยามมันมันยามมันลงก็เบิ้ง
โอ้
เฮิงโพดเด้
ปลาก่อยมา
อยามเกี่ยวข้าว
เออ น้ำเกี่ยวข่าวมาลองเบิ่งโลด
มาลองเบิ้งกันบ่
เออ
มันบ่มัน
เชื่อก่อย
เออ
ยันว่า
เออ
ยันว่าเจ้าเพลงยันยันไข่ดับเนาะ
เออลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้ย
มันสุดจวด
เออลองเบิ่ง
ปลาขอเจ้ามันบ่สมบูรณ์นะโอ้ยบ่มัน
จักแล้ว
บ่ บ่มาบ่มาหลอกปลาเข็งก็ได้นี่เนาะเออ
โยนว่า โยนโยนลงกอไผ่มันก็ห้านาที เป็นขี้ฐาน
เช็ดแม่นบ่
พยานปลาเค็งนั่น
เจ๊ก
อ้าวมันบ่มีน้ำมันเนาะ
ปลาเค็งในน้ำท่วมละลอยหนี้โลดปลาเค็งน่ะบ่สู้ปลาคอดอก
เออ
ฮะ
เว้ย
ปลาเค็งน่ะน้ำท่วมยังมาลอยหนี้โลด
อ่
โอ้ย
มันไม่น้ำมันยังเปิด
า
โอ้มัน
หนีเนาะ
บ้า
แห้งมากแล้ว
อยู่หน้า
เออ
น้ำลาย
ข่อยบ่ลอยนี้ได้
บ้
เออ
มันแห้งมากแล้วเนาะ
า
เออมันเองหมักมา
น้ำลาย
บ่มี
ได้
เออโอ้ยเขา
บ่มี
ปลาคอนะมันบืนนี้ปลาคอ
มีน้ำอยู่ใช้มันก็อยู่หันละ
บ่มี
บืนนี้ได้ปลาเก่งกว่าปลาคอ
ขนาดแห้งแล้วมัน
บ่อัน
ได้
บ่มีบ่มีบืน
บืนในแม่นแม่น
บ่อันปลาคอเนี่ยย่านน้ำได้เออ
เออมันบืนได้ปลาคอีน่ะ
บ่ม ปลาเค็งนี่
ปลาเก่งมัน
โอ้
คนตกมันก็ลงหนีโลด
บ่ได้บืนได้
ยจะจะนักกระมดเมือกละปลาคอฮะ
เออ
เออ
ตายแห้งแรกแล้วบาด
เออปลาเข็งนั่น
มี
บื้นได้ใกล้กว่าปลาคอเลยได้เออ
เอ้า บืนก็มาบืนก็บืนมาน้องนี่ละวะเนาะ
ปลาเค็งฮะ
เออ
โอ้สุดยอดแล้วปลาเค็งนะไป
เออ
ก็ดืนมา
เค็ง
เออ
น้องปลาเค็งนี่ละวะ
แม่น
แม่นบ่
บืนมาน่ะติปลาเข็งพอจะ
บืนไม่ใช่
มา
กินหัวเพิ่นว่าปุ๊บแลน
บืนมาเพิ่นเมื่อยเด้เพิ่นบ่สมบูรณ์
เออ เออ
ปลาเก่งมันบ่สมบูรณ์บาดเดียวจะเพิ่นตายเนาะ
บ่มี
เช็ดแม่นบ่
ปลาคอมันก็บืนมาปลาเค็งนั่นแหละ
กุย ตู้พายเอ
บืนได้ยังเพิ่นบ่สมบูรณ์เนาะบืน้เมื่อยบืนตายก็ได้
ยเจ้าเลี้ยงคักๆโลดปลาขอในน้องเจ้านั้น เจอ ปลาเข็งเอ้ยไอ้น้องเอ้ยสันเนี่ยเจ้ายาโลด แต่มันกินดันคาบคอแล้วเรียบร้อยฮะหัวโปก็รีบซะเออ
จักแหล้ว ผมมีน้องน้อยๆเป็นตาญาติ
โอ้เบิ่งแน่น้องน้อยก็น้อย
เออ
เลี้ยวเบิ่งตะกี้
ซื้อได้
เออน้อง
อือ
น้องน้องอันแหนมเบิ่งคือมันน้อยเนาะ
เออ เจ้าไปบาทเอาไปมาน้องน้อยก็ได้
เออ เออ
บ่บ่บ่
โอ้
น้องคอยมาทำนี่ปานผูกคนทางผูก
โอ
ก็ยา
้
ก็ยาบ่ต่อน้องข่อยนะ
แสดงแสดงว่าใหญ่อะลิน้องน้องอันอันพ่อใหญ่พายนี่
ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่อะไรแนวงำก็คือเก่า
เออ
บ่ มันสิงำไปสั่ง
ใหญ่ก็ใหญ่ก็ยามังหินมันบ่มีแนวกินเนาะ
อ่า
ก็ได้
เออ
มังหินนั่นปลาบ่ใหญ่นะ
เพิ่นบ่มีแนวกิน
แล้วมันอันอันแห้งๆฮะเนาะ
น้องมังหินนี่ เออ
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 มันคือดินเหนียวดินทรายเนี่ยมันใหญ่ไวเลย
อาทิตย์พระหานพระก็เว้าอยู่เนาะ
บ่
อืม
กกมาใหญ่มันก็ต้องมีผีแม่นบ่
โอ้
อ่า
น้องใหญ่มันก็ปลามันก็ใหญ่จังวะ
โอ้
ใหญ่บ่สมบูรณ์นะ
อันนี้น้องน้อยๆนี่บ่เคยดอก
ใหญ่ ใหญ่
แต่ว่าอันนั้น
ปลาบ่ใหญ่แล้วบ่เข็งห่ะ
แต่ว่าพวกอัน
มันสมบูรณ์ได้น้อง
บ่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 
เจ้าเจ้าว่าพวกพวกดีดลักสดเบิดแล้วบ่จ้า
เออ บัดแท้บัดบ่หักตายเว้นเขาสอดบดจับแห้ง
เออช็อต
บ่มี
กันบ่มี
เรียบร้อย
สอบอะไรนอนประจำอยู่
แห้งกัน บ่สมบูรณ์แล้วมันถือไฟสดแห้งแล้วแหละ
เออปากกะห่วงกับปอโปนะ
เอ้ยนาข่อยบ่มีไฟมาสอดได้
เออเรานอนยาม
เออ
เออนอนยามไฟมาสอดบ่รู้
น้ำตลอด
อะไรจะนอนอยู่
บ่ย่าน
เออ
ไฟช็อตมันก็เลยแต่
ไสนั่นแหละ
นอนนี่เออ
หัวมันแล้วเนาะ
นอนพอ
<laughs>
บ่ได้ว่าระเบิดแฮง
มันสดแล้ว
มันเบิดแรงเด้อ
แพงพื้นกับบ่มีแล้วเด้
ว่าบ่มีแห้งเบิดบ่มีเบิดบ่มีเบิด
เหลือแต่หัวกันแล้วนะ
บ่
เอา
บ่มี
โอ
แห้งไม่
เบิดน้องตู้
้
ใส่สู
พายบ่มีเบิดแล้วน้องนี่เนาะไผสิไปสอดเรา
โอ้ <laughs>
พอสิว่าไผสอดมาได้นี่นะ
กระปูเขาสอดไปแล้ว กระปูเขาสอดมาแล้ว
มันนอนบ่หลับ
เออ
นอนมารับมันอยู่ทางเตียงทางเรือนผู้
บ่
อืม
น้องมันอยู่พุ่นเจ้ามัน
บ่บ่เพียงกับ
เออ
บ่เห็นบานนี่
ใต้ไผไว้อยู่เนาะ
โอ้ยเจ้า
โอ้
ก็สิบ่หลับนี่คือฮอดปลาเค็ง
ไตไฟเจ้าก็บ่เห็น
โอ้ย
ก็สิบ่หลับนี่
บ่เห็นเจ้าบ่เห็นเจ้าไต
อ๋อ
นอนในนั้นก็คือฮอดแต่ปลาเค็งอยู่
ไฟเลย
เออ
ได้เด้
เอ้ย
ว่ะ
เด้เด้
นอนบ่หลับเนาะ
เออ ปลาเค็งเขานอนอยู่จังไดเด้ปลาคอจะ
เออ
โอ้มันนอนอยู่ให้หน้าบ่ได้มันกินอิ่มลงอิ่มได้
ไปหาเด้
เออ
แห
โตมันอ้วน
เอออ้วนนะ
ม ก็บ่เห็นว่าปลาเค็งก็สิ
กินอิ่มเนาะ
ตกลิ้นมันโมติงบ่
นอน
โอ้ยมันบ่ติ๊กไปเลย นิ่งเลยทำยามอยากมันออกมากินเราได้
โอ้
อยากอยากก็ไปสั่งขับมาขอประมาณที่กินได้เนาะ
กินอาหารไปแค่นั้นแล้วมันกระตุ้ยระบาด
มันเดี๋ยวน้องมันสมบูรณ์ไปนะ
เออเนี่ยมันสมบูรณ์
กินกินยาไปแล้วเนาะ
แท้
โอ้
มันสมบูรณ์มาทุก
ย
มันจะอึดยังกินเนาะ
อย่าง
เออ
ฉันว่ามันสมบูรณ์เนาะ
แม่น
สมบูรณ์มันอึดของกิน
อ่าตัดปัญหาอีกก่อน
น้องน้องพญายมีแต่บางหินเนาะ
เออได้ปัญหา ได้ปัญหา
เมื่อไปเบิ่งกันมักลำไยจะไปเบิ่งเนาะ
อ่า
เออ
เออ
มันสิจ้อยหรือสิตุ้ย
ว่าน้องมันสิใหญ่ทำได้ป้าใหญ่ทำได้เต้
น้องมัน ฟ้าสิใหญ่สับใด
เออ
เจ้า
ไปใช้ก่อน
เจ้าลงงมบ่
บ่งมเขาก็สิ บ่งมเขาก็
งมไม่ค่อยเบิ่งไม่ค่อยจะเห็น
อ่า
เออสิงมดอกเขาสิผูกไว้อยู่
งอมยังอ่ะ
ผมปลาคอ
ครับเห็นลงไปแล้ว ก็เห็นปลาคอใหญ่แล้วอ่ะ
แบบได้ละผูกไว้ประตู
ผูกไว้
เด็กตีลงงมว่ะเดี๋ยวเนาะ
ผูก ผูกคอบ่แล้วผูกเก็ตอันนี้เงิบมาแล้วนะเออตัวเงิบ
เออผูกเงือก
แห้งตายแล้วสับบ่เห็น
มันบ่
บ่ตายแล้วผูกยาวๆมันสิตายเนาะ
ผูกยาวกระตายผูกเกิดมันตาย
บ่นะ
ผูกเงือบเรียบร้อยแล้วนะ
บ่มีตายบ่มีตาย
โอ้ย
เออจะเอา
เป็นเลยเว้ย
โอ้มันนี้
โกยแล้ว
มันนี้เนี่ยอารมณ์ดีครับ
เดือดเดือดแห้งอันนี้มันเลย
เรื่องดีเนาะ
มันนี้มีแต่หัวกับหัวอยู่
ปลาขอปะทะกับปลาเค็งเออปลาขอจนโอ้ยแล้วปลาขอไปบ่ได้
เอาโกยแล้ว
สู้ปลาเข่งมาได้มันเบือนตายหรอก
รักแล
เออ้
ว
ปลาขอปลาขออันเจอกับเด็กดีดเขาอันสอดเรียบร้อย
บ่ กันว่าแล้วมันก็ ก็แพ้ไอ้ซันอยู่ดีบ่แพ้เพราะหยังว่าน้องเราใหญ่มันแบบอาหารบ่เพียงพอ
เออ เออหาบ่
นั่นน่ะนะ
วันนี้น้องไอ้สันแล้วบัดเนาะ
คอยมันได้มันอาหารเพียงพอมัน
เออ
เออ
กระตุ้ยกระพี่
อันนะแนวนั้นหรอกตัวเอ้
เออ
ก็คือเขา
ย
แม่นแล้ว
เบิ่งหน้ามาในน้องเรารุ่นอ่าแชมป์ขั้นแมปแพะของเราฮะ
ก็เห็นว่า
เออ
ตู้พายในจอย
อืม
พ่อในจอย
มันไม่ได้ว่าคนเดียวนะ
มาเพิ่นพ่อรู้มึงรู้เนาะ
เคยเอาปลา
เออ
เออบอกป้าอะไร
เออ
มันบ่แม่นป้า
เออเราเปรียบ
เออ
นี่เว้าเนาะ
เทียบเอาเราเปรียบเทียบเอาเราเปรียบเทียบเอา
พญายขึ้นลึกบ่
เฮาก็เปรียบเทียบกันเนาะ
เออเออ
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
บอล
ปลาเค็งเพิ่นนั่นใหญ่แน่นองเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นอ้วน
เออ เออ
ว่ามาเทียบนี่คำว่าเล่าน้องนี่ที่แท้กะ คำน้องแค่สั้นนี่ห้าเทื่อก็ยังบ่ทอน้องตู้พายแบบนี้
โอ
เอ้อ
อันยังหาเถอะ
ห้าเทื่อน้อง
ไง
ห้าเทื่อน้อง
ความใหญ่นะเออ
เมื่อห้าเทื่อนั่นเนาะ
เอาข่อยก็ว่าอยู่น้องข่อยอันน้อยแต่
เออ
อ่ะ
ของกินมันมันสมบูรณ์แล้วมันตุ้ย
มันวานอาหารแล้วมันมันหากิน
เออ
เออ
ง่ายเนาะอันนี้วาน
มัน
ว่า
จากอาหารตกอยู่ใช่
เลยมันกว้างมันบ่
เออ
กว้างเด้
สมบูรณ์บาดนี่มัน
จักแล
มัน้หา
วจักสิบ่
มันหาอาหารบ่เจอเออ
มันกว้างเด้
เสือกเลย
เออมันเข้าไปสั่นนะตอนนี้ไหน
เออน้องก้อยน้อยก็สมบูรณ์
บ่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 
บ่ได้พ่อใหญ่เป็น
นะ
ฮะ
อะไรน้องน้องเฮ็ดได้ก่อนน้องน้องเจ้าอันป้าใหญ่แม่นบ่
เราว่าเจ็ดแปดปีแล้วบ่ได้เกลือปลาเข่งเราอ่ะแนวนี้
โอ้ย
เขามันสมบูรณ์ได้จะเกลือยัง
เกลือก็เลยนะเออ
เออ
มันกินอาหารครบอยู่
มันมาจะใช้อาหารน่ะ
เพียงพอ
โอ้ข่อยหามาเกลือมันดอก
น้ำหากระทบอยู่นี่
เออ
หมดปวกแต่ละข่อยก็หามาให้มันกินหมดเลย
บ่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 นะบ่
จะติดหลอดไฟนะแมลงไม้มันตกกลางคืน
หัวออก เออ
เออ
แมงเมาแมงแมงมันลงแม่นบ่
เออ เออ แม่น
อ่า
แต่มันบ่มีสะดอกไฟเนาะ
สมบูรณ์แหละ เจ้าไม่ได้ติดดอกไฟดอกไฟต้องมีเนาะต้องติด
ข่อย
ติดเด้อ
ที่นอน
เอาโอ้ยข่อยเอาดอกไฟไปติดจะได้โอกลมไปใต้เวียนแมงไหม้
ติดเด้อ ติดเด้อ
เออ
มันยังหัวอาหารข่อยเปียก
แม่แล้
เพียงพอเนาะ
อืม
เออตุ้ยได้
วหากะเว้ามานี่แล้ว
เออ
เพิ่นเห็นเพิ่นตู้เพิ่นละเว้า
เออ
ไปไงให้ขึ้นสิคนนะแล้วว่าเนาะ
เออ
ข่อยว่าบ่ได้
ไปไงขึ้น
บัด
คิดเลย
ลึกเนาะ
อันนี้บัดไอ้สันผัดว่าบ่อื่นป้า
อืม
เออ
ไปไงขึ้นลึกเนาะ
เออ
อันเดียวกันแล้ว
เอออันเดียวกันแหละแล้วอะ
เพิ่นว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นว่า
โอ้
ปลาเค็งก็ใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ พอใหญ่ขึ้นลึกเองอันนี้เขาว่า
โอ้ ย
บ่ได้เกลือกันมันสิมาได้ไสก็บ่ได้เกลือมันสิกินเนี่ยแต่ไก่แต่เป็ดเจ้าบ่ได้เกลือจะสามมื้อมันก็ตายแล้วเนาะ
ปลาเป็ดข่อยตุ้ยมันมันชวดได้ปิ้งน่ะเป็ดข่อยน่ะ
อืม
เอาน้ำมันราชาปิ้งนะมันนี่
โอ้มันคำเลยเนาะ
วิ่งกันเราอะ
ปิ้งกับมันได้เป็ดข่อยน่ะ
เออ
เบิ่งข่อยก็แล้วโลดสะคะเจ้าสะแทกแบบนั้นน่ะ
เอาแล้ว
นั่นแหละ
เออ
คนมันได้กับเป็ดไปนั่นบ่
เอ้ยปลาคือกัน
เจ้าของ
มาคือกัน
เออ
เออ
แล้วว่ะ
มันนำเจ้าของบ่
เอ้ย เจ้าหันโอ้ยโปรโอแล้ว
ถ้าเป็นจูดก็บ่ใหม่เนาะ
โบลิโอเลย โบโบกลี
บ่ จูดก็บ่ใหม่เนาะมันบ่มีมันคือตู้
อากุยเดี๋ยวก็ได้ อากุยเราบอกใหญ่พายมา
ตายแล้วเนาะว่ะ
ยอมแพ้แล้วอากุยเราอะ
อ่ะแพ้ยังก็อยากเนาะอันนี้นะแนวอันหนึงอันตู้พายสิแพ้
อ่ะ
เออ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 
อ่ะว่าดูแพ้เนี่ย
เออ
เอามา
ตำข้าวกับแม่นเฮาตำก่อนเนาะ
อ้าวกลับมาตำเขาอีก
เออเอาเอางงมาทำเขาอีก
เออ
ให้ค่อยตำก่อนก็ได้ค่อยตำก็ได้ซ้ำตำเขาค่อยบ่ได้ย่าน
โอ้ บ่บ่ได้บ่ได้แต่บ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 ่
บ่ได้บ่พอดี
บ่มีดอก
กลับมาตำอีก
โอ้ยค่อยบ่ได้ย่านได้ค่อยหั่นตำได้เบิดได้
เออ
ตามเขาได้
โอ
ค่อย
บาทเลยเนาะ
้ยเดี๋ยวก็ได้
ผ่านมาเบิดเลยตำเขากะ
เออ
พังหมดเลยกว่าเพิ่น
โอ้ยสิย่านบ่
เดี๋ยวเอาตำสาตำไวเด้
เออจะเอาแบบใดค่อยก็เฮ็ดได้แบบเจ้าคือกัน
ยาม ยามกินข้าวก็ขอแฟนกินก่อนเนาะเพิ่น
ฮะ
โอ้
อืม
จะเว้า
ยบ่มีแล้วสมื้อนี้บ่เอาสมัยเจ้า
เออ
ผัวมาทันก็ทันบ่มาทันก็กินหมดแล้ว
เอาแล้ว
แล้วนั่นก็บ่แม่นผัวแม่นเมียแล
เรียบมันบอก
เจ้าทานเด้อ้
วเนาะ
ทาปีนาบ่
จะถามเพิ่นเด้อ
เออ
เอิ้นมาเด้อมาเด้อบ่มาจากเทื่อข่อยห้ำบ่แนวแซ่บข่อยกิน
เออ แหน
ตำบักเพชรก็ญาติบ่เบิดเพราะว่าข่อยบ่อยาก
่เซ็ต เซ็ตบาทนี่
เหลือต้องเป็ดบ่
เออ โอ้
บ่ได้แบบ
เหลือต้อง
ย
นั้นเนาะ
บ่
อืม
บ่เอาแล้วกูนี่
บ่เอาแหละ
ทันสมัยแล้ว
บ่สบายแหละ
เออ
เบิดสมัยมันแล้ว
บ่มีบ่มีเบิดได้
เออ
บ่มีเบิด
เออ
บ่มีเบิดสมัยน่ะเนาะ
เออ
สมัยยัง
เจียมพีจังเฒ่าเจียมเจ้าจังยืนเพิ่นว่าเนาะ
เออ
บ่บ่
อืม
ผู้เฒ่าแห้งบ่เจียมซุมื้อนี่ฮะ
อ่า
เออ
ผู้น่ะผู้เฒ่าแห้งอันสมัยกว่าวัยรุ่นซุมื้อนี่อีก
สิว่าได้จ้ะ
เออ
แล้วจะบ่เจียม
บ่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 
เอาว่าปะเฒ่าได้ปะเฒ่าได้ปะจังได้ปะเฒ่าได้ซะว่าบ่เจียมเนาะ
เออเออ
บ่เจียมแต่ว่าคำเอิ้นน่ะผู้เฒ่า
อ่าอันนั้นแล้วจะว่า
แต่อย่างอื่นน่ะผู้เฒ่าแห้งกว่าผู้หนุ่มอีก
ฮะ
เออ
เออ
กว่าได้ได้ผู้หนุ่มผู้เฒ่า
โอ้ยกลัวเบิด
เขาว่าบ่แพ้ผู้หนุ่ม
บ่บ่
บ่
กว่าเบิด
กลัวเบิด
กว่าจนบดบ่
เออกลัวเบิด
ว่าจนเบิด ผู้เฒ่ามันบ่ไหวเขาเจ้าว่าเนาะ
กว่าจนบด กว่าจนบดเออ
ว่าจนเบิด